Hollywood Game Night Thailand อาทิตย์นี้ขำกันจนฉุดไม่อยู่ไปกับก๊วนนักร้องเอวดีที่สุดในประเทศ
ขอต้อนรับเข้าสู่จิกโลบาร์โฮสของเราในขอต้อนรับเข้าสู่จิกโลบาร์โฮสของเราในวันนี้ ก็ขอบอกเลยนะครับน้องๆทางนี้นี่เด็กใหม่หมดเลย
อะไรคะ
นะฮะอันนี้พระด้วยประสบการณ์ถ้าอยากจะได้นะฮะ
ซีดีขันเดียวปิดไม่หมด ต้องใช้โอ่งต้องใช้โอ่ง
นี่คือกระจูผมเป็นสาธารณะไปแล้วนี่คือกระจูผมเป็นสาธารณะไปแล้ว
และพบการแข่งขันที่ทำเอาเหล่าซุปตาสะบักสะบอมสุดๆ
จังหวะหัวใจ
วันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์นี้ 6:20 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus